เอามาช่องฟ้าภูวิหมูค่ายกินีกูแกสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะแอปปอเนี่ยจะพาทุกคนมาพบกับ แขกคนพิเศษคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้มาเป็นนางเอกช่องที่เขาได้รับเกียรติเลยนะคะ ขอเชิญพี่อันเน่ออนทัวร์ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
แอร์ปอ
ที่แอปปอได้เจอพี่อันเน่คือแบบพี่อันเน่บอกว่าหลงทางมา
ครับ ครับ ลงมาจริงๆอะมาจอดรถปิดหน้าบ้านแอร์ปอเนี่ย
ใช่แล้วก็ได้นอนพักด้วยตรงนั้นนะ
แอร์ปอจะแกล้งพี่ให้พี่ไปนอนวัดพี่ก็จอดรถขวางทางออกเลย เนาะ
นอนวัดก็ดีนะคะ
แอร์ปอเคยไปนอนหรือยังล่ะ
ยังเลย
พาพี่ไปทำคอนเทนต์หน่อยจ้ะแต่ว่าแอร์ปอต้องไปค้างด้วย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
<laughs> นะคือวันนี้จะเรียบร้อยหน่อยถ้าเป็นช่องแอร์ปอถ้าช่องพี่คนละเรื่องนะครับ
เอาใช่
ประมาณนั้นเลย
วันนี้พี่อันเน่มาเป็นแบบเรียบร้อยนิดนึงนะคะ
ครับสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากกลัวลูกปืนครับ <laughs> ลูกสาววันนี้สวย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะทุกคนคะวันนี้มาดูเบื้องหลังนะคะ
ผมชอบเลี้ยงมาก
อันเน่ออนทัวร์ กำลังคุยกับปู่แอปปออยู่ นี่
อยู่คนเดียวแหละ
วันนี้แอปปอรับหน้าที่เป็นนางเอกในช่องอันเน่ออนทัวร์ครั้งแรกนะ อย่างที่บอกทุกคนและนี่ก็คือ แผงนาของแอปปอ
เลยดีมาก
นี่
ดีมากล้มเลย
พี่อันเน่กำลังคุยกับปู่อะไรสักอย่างปู่บอกมาดูนี่มาดูนี่ไปเลยจ้าไปตรงนู้นเลย <laughs> เดี๋ยวปอตามไปนะไปทุกคนวิวสวยไหมคะ
ตัว
นี่เดี๋ยวปอก่อนจะเดินตามเขาขอ plan
อย่างนั้นน่ะ
ให้ดูตรงนี้ก่อน
เลี้ยงหรือว่ายังไงคุณโบหรือปล่อยไว้ครับเดี๋ยว
ในน้ำมีปลา
ไปดูเดี๋ยวแอร์ปอจะพาไปดู
ในนามีข้าว
พาไปดู
อย่างนี้จับได้ไหมเนี่ยปู่
แผ่นดินของเรา
ตอนนี้ไอ้ผม จองกับเด็กไม่ได้อ่ะ
ไป มาดูเบื้องหลังช่องอันเน่กันค่ะ
เขาแห่นี้แห่นี่ต้องแห่กันได้
หวานเนาะ
ที่โป้ละกัน ที่โป้นี่เยอะ
ได้
ผมนี่ถ้าคุยได้เจอ
มีปลากินด้วยแหละ
นี่ปลา
นะ
กินนะ
ไม่เป็นไรคุณปู่เดี๋ยวผมผ่านสาวจับปลาก่อนนะจะถามก่อนว่าเขาจะจับให้เปล่า
ไอ
ไอปอจ้า
อันนี้ก็มีปลา
โชว์ความสามารถ skill นางเอกช่องพี่นะจ๊ะไปจับปลานะจ๊ะ
ที่โป้ก็มี
อยากจะบอกว่าไม่มี skill การจับปลาเลย
นะครับเดี๋ยวไปดูสวนกันต่อครับที่บ้านน้องเอปอ แบบนี้สวย
โอ้นี่นะ
อันนี้ที่ไร่นะคุณปู่
ทุกคนเสียงนกดีมาก
อันนี้
นี่ เป็นไงคะเป็นไง
เสียไรครับ
ฮะ
ปูนี่เสียไร
ต้องร้องเพลงนี้อยู่บนดอย
ที่เป็นไร อ๋อ
เสียเอ็ด
บ่มีแสงสี
เนี่ย ถึง ลองนะ
บ่มีทีวี
ถึงหัวนั่นน่ะ สาโฟนั่นน่ะเสียไร
บ่มี ห้องหนัง
ที่เป็นไรนะ
วิวดีไหมทุกคน
ติดต่อได้
เมื่อก่อนนี่ไม่มีหัวนั่นน่ะไม่มีวัว
นี่
พ
อยากจะบอกว่า
อดีนี่มันมีวัวน่ะ
วันนี้มันดีมากอากาศเป็นใจธรรมชาติสวยงามนะคะ
คงได้ มาก่อน ที่นานี่มาก่อนใส่ลง
คือแบบ
กูโขงละ
โอ้
ใช่
ชอบ
แต่ว่าแต่น้ำคือ
การรับที่นาน
น้ำนี่คือ
นี
เออนั่นก็มาก็ลองเหมือนนะ
อ๋อล่องมือเหรอ
เหมือนน้อยนั่นน่ะ ไปเนี่ย
เอาล่องแล้วนี่มันเข้าทางไหน
ตากำลังพูดคุยนะคะ
เขานี่นะ ที่ห้างเนี่ยผมไปลงเนี่ยเลย เยอะเยอะเยอะเลย
พี่อันเนี่ยคะทักทายกล้องน้องหน่อยค่ะ
อ๋อสวัสดีครับอุ้มชื่อเบอร์ทุกสไตล์
เอามาช่องพาค่ะ
เอามาชอบ
เอาหมูชอปเปอร์
เอามาเจอ
เอาหมูชอปเปอร์ก็ได้
ได้ครับพี่
น้องเดี๋ยวน้องสอนสำเนียงกะเหรี่ยงโปค่ะ
ได้ครับ
เอามาช่องพา
อมองช่องเพอ
เอามาช่องพาแค่นั้นก็ได้ค่ะ
อมองช่องเพอ
อ่ะเดี๋ยวค่ะ
ต้องทำมือด้วยนะ
เอามาช่องพาผู้
เอามาช่องเพอ
แค่พี่น้อง
แค่นี้ก็เพียแล้วจ้ะ
พอได้ค่ะพอได้
ผู้วีมือควายนี่พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
ผู้วีมือควายนะครับ มันเป็นพี่น้องเป็นญาตินะครับพี่น้องทั้งหลาย
คุณปู่อย่าสอนเยอะเดี๋ยว
เบื้องหลังนะคะ นั่งซ้อนปู่ทำหน้าที่ <laughs> เปิดประตู
เห็นไหมนี่แอร์ปอจ้ะได้ปลากี่ตัวแล้วเออนะตรงนี้น้ำมันค่อนข้างจะลึกมากท่วมตา
ท่วมท่วมเลยท่วมหัว
ท่วมตาตุ่มจ้ะแล้วก็ต่อ
นี่เลย
โอ้เฮ้ยไม่ยาวอย่างนี้ไม่ยาวที่นี่
เดี๋ยวให้แอร์ปอได้นะโอ้ครับ
อยู่หลวงบ่หลวงบ่หลวง
เคยทำแต่ไม่เคยจำน่ารักจริง ๆ เลย
แม่ขวัญนั่นถือกันนะ
เดี๋ยวพันให้ถูกพันให้ถูกพันให้ถูกพันพริกแกทั้งแผงนะจ๊ะอ๋อของเราต้องใช้สองเส้นเหรอ
ใช่ค่ะอ่ะเส้นเดียว
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะงง
เออของเนี่ยเลย
เออมีเยอะมีเยอะแบบเนาะ
นี่ก็ไม่ง่ายนะ
ออกไปเลยผมไม่ค่อยดังพี่
มันนั่นตั้งพี่เนาะ
นี่เออนี่
<laughs>
เป็นนี่
พอได้พอได้ค่ะ
เออนะ
จะได้นะ
ทำให้พี่สักชุดหนึ่งสิพี่ใส่ไม่ได้ครับผู้ชายเขาไม่ใส่กัน
เออเนาะเออ
นะครับ
เออเนาะ
น่าค้นหาก็วิถีชีวิตสาวกะเหรี่ยงโปบ้าน ตีกะไอ้ตีตกครับ ตีกะต้องผม
มาดูค่ะ
ก็ต้องรอดูครับพี่อันนี้จะเป็นคนทดลองชิมครับ
ดูปลาเนาะ
มีปลาด้วยนะ
มีปลาค่ะ อันนี้บอกปลา
อ๋อคือถ้าถามว่าปลาทะเลคือไปถึงปลาอะไรใช่ไหมอ๋อพี่ก็ได้ยินว่าเออ
ปลาควายกันล่ะ
ไอ้ปลาผสม
ผสมนะ
เป็นเลอะ
เบลเลอะเบลเลอะเบลเลอะ
เป็นสาวเลี้ยงวัวนะคะ
ตอนนี้เป็นสาวเลี้ยงปลาครับ โอ้โหถ้าหวานได้มากเลยนางงาม นางงามกะเหรี่ยงโปครับดูโอ้เบลเลอะเบลเลอะ
มันหลาย
อ๋อโอเค
มันเยอะนะ
แปลพี่เลยสิจ้ะน้องแอปปอจ้ะ
อ๋อไอ้ปอถามว่าให้ปลากินเยอะไหมพุ่งปู่บอกว่าเอาให้หมดเลยเพราะปลามันเยอะ
อ๋อว่าปลามันเยอะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาต้องเรียกว่าน้อง พี่ไม่เข้าใจ
มันเป็นศัพท์ที่อะไรที่มัน
วัยรุ่นเขาเรียกกัน
ดูน่ารักใช่ไหม
เออ ไม่เข้าใจวัยรุ่นสมัยนี้จังเลย ไปเถอะแอร์ปอปะ
ไปค่ะ ก็มาอยู่ที่พัทยาเมืองฮอด ทุกคนรู้จักเปล่า มาซื้ออะไรนะ ไม่ใช่มาซื้อสิ ร้อนๆ แบบนี้นะคะ ต้องกินอะไรหวานๆ สักหน่อย ก็เลยแวะมาซื้อของหวานนะคะ รวมมิตรค่ะทุกคน เดี๋ยวลองกิน ปีที่แล้วแล้ว
พี่หนูก็อยู่มัธยม พี่หนูอยู่ ม.6 แล้วค่ะ
อ๋อ พี่จบไป 3-4 ปีแล้ว
พี่หนูเป็นสภานักเรียน
ว้าว ตอนนั้นพี่ไม่ได้เป็นสภา พี่เป็นอะไรนะ พี่อยู่วงโย น้องอยู่ ม.อะไรอ่ะ
ม.1 ค่ะ เพิ่งเข้า
ว่าแล้ว โอ้ แสดงว่าพี่น่าจะเป็นรุ่นปู่ทวดนะ ปู่ทวด <laughs> จบไปนาน นี่เลยรวมมิตรนะคะ อากาศแบบนี้ต้องกินรวมมิตรค่ะ มันกินอะไรเย็นๆ แบบนี้มันสดชื่นทุกคน
ชอบกินหวานไหมคะ
เอาพอดี หวานหวานไปไม่ได้หรอ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวพี่เป็นเบาหวาน หมด ก็ได้รวมมิตรมาแล้วนะคะ หลังจากที่สั่งไปเนาะ มากินกันเถอะค่ะทุกคน ร้อนๆ ต้องรวมมิตร สดชื่นมาก แล้ววันนี้นะคะปอก็อยู่กับพี่อันเน่ออนทัวร์เหมือนเดิมนะคะ
ครับ กำลังอร่อยเลยจ้ะ
กำลังอร่อยเลย
กุ้งเต้น กินกุ้งเต้น ปกติไม่กินกุ้งเต้น กินอย่างอื่นเต้นจ้ะ อร่อย อร่อย
นี่เลย แต่ปอนะคะ กุ้งกินบ่ได้ กินได้กับปลาหมึกเจ้า ฟิน ท่ามกลางแม่น้ำแดง
น้ำป่า ถ้ามาทีเดียวพี่วิ่งเลยนะ
ทุกคนคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆ นะคะ แบบแอปเปิลมาเป็นนางเอกของพี่อันเน่ แบบไปทำอะไรไปถ่ายอะไรบ้างนะ ไปดูที่ช่องอันเน่ออนทัวร์ได้นะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มาเป็นนางเอกที่ช่องอันเน่ออนทัวร์นะคะ ก็ขอบคุณพี่อันเน่อย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติแอปปอเนาะมาเป็นนางเอกในช่องนี้นะคะ ม่วนขนาดจ้า รู้สึกดีใจมากๆ เลยค่ะ